พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในพระสูตรข้อที่สามว่า ปูชาจะปูชนียานัง หมายถึงการบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคล การบูชาในที่นี้ไม่ใช่เรื่องของศรัทธาที่งมงาย แต่เป็นเรื่องของการให้เกียรติเคารพและเรียนรู้จากผู้ที่มีคุณธรรม ปัญญาและความดีงาม ผู้ที่ควรบูชา เช่น ผู้มีศีล ผู้มีปัญญา ผู้เสียสละเพื่อผู้อื่น หรือผู้เป็นแบบอย่างแห่งความถูกต้อง เมื่อเราให้เกียรติและเรียนรู้จากพวกเขา เราก็จะซึมซับคุณธรรมเหล่านั้นเข้ามาในตัวเรา การบูชาผู้ที่ควรแก่การบูชา จะทำให้เราอ่อนน้อมถ่อมตน และเปิดรับการเรียนรู้ มันจะทำให้ชีวิตของเรามีทิศทางและแรงบันดาลใจ และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้นทุกวัน ชีวิตจะเจริญได้ ต้องรู้ว่าอะไรควรยกขึ้นสูงในใจ วันนี้ลองมองหาคนดีๆ รอบข้างตัวคุณ แล้วเรียนรู้จากพวกเขา นั่นแหละครับ คือมงคลที่แท้จริง ในมงคลสูตรข้อที่สี่ได้กล่าวไว้ว่า ปฏิรูปะเทสวาโสจะ หมายถึงการอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมเป็นมงคล ถิ่นที่เหมาะสมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงที่หรูหราหรือสะดวกสบายที่สุด แต่หมายถึงสถานที่ที่เอื้อต่อการทำความดี และไม่ชักนำให้เราประมาท ถ้าเราอยู่ในที่ความผิดเป็นเรื่องธรรมดา ใจของเราก็จะเผลอชินกับความผิดนั้น แต่ถ้าเราอยู่ในที่ที่คนเคารพศีล เคารพเหตุผล ใจของเราก็จะค่อยๆเรียนรู้ความถูกต้อง สภาพแวดล้อมมีอิทธิพลต่อจิตใจเราอย่างมาก ลองพิจารณาดูว่าสถานที่ที่เราอยู่อาศัยในปัจจุบันนั้นส่งเสริมหรือบั่นทอนต่อความสุขและความเป็นอยู่ที่ดีของเราหรือไม่ การปรับปรุงที่อยู่หรือแม้แต่การจัดระเบียบพื้นที่เล็กๆในบ้านให้สงบเรียบร้อย ก็เป็นการสร้างสถานที่อันสมควรขึ้นได้ในชีวิตประจำวัน สถานที่ที่เราอยู่ทุกวันกำลังฝึกจิตใจของเราอยู่โดยไม่รู้ตัวนะครับ เรียนรู้ที่จะอยู่ เรียนรู้ที่จะตาย สวัสดี